สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ มาดูแม่แดงเขาไปขโมยบัวเขาครับ เก็บดอกบัว <laughs> เก็บดอกบัวนะโอ้ยบัวเยอะครับ บัวเยอะมากเลยทำอะไรอ่ะ พอละมั้งแม่โอ้ไปขโมยเก็บดอกไม่พอยังเก็บลูกอีกครับ ลูกบัวอีกครับ โอ้โหลูกบัวก็เก็บมานะครับ ทั้งใบโอ้โหเยอะแยะมากเลย อยู่บ้านจินดาครับ ตอนนี้อยู่บ้านจินดาครับ เก็บลูกไม่พอ โอ้เก็บดอกไม่พอเก็บลูกอีก ลูกบัวโอ้โหไอ้ผมยืนเชียร์อยู่ข้างบนอ้าวยายแดงสู้สู้ยายแดงสู้ตายผมยืนเชียร์อยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้โหแกได้กี่ดอกแล้วตรงนี้เข้าไม่ได้ครับ ตรงนี้ติดรั้วครับ ตรงนี้ติดรั้วนะลวดหนามครับเขาไม่ยังเดินอยู่ข้างนอกครับนี่ครับดูแม่แดงเขาทำอะไร ข้างหลังก็เป็นเขาไถนาครับไถนาหว่านข้าวครับ โอ้โหไหนอ๋อรถเยอะเลยนะครับ รถเยอะมาก อยู่ริมข้างทางครับบ้านจินดานี่ บ้านจินดา โอ้แม่แดงมาแล้วครับแม่แดงมาแล้วแม่แดงมาแล้วครับแม่แดงมาแล้ว อะไรแม่ โอ้ยังเสียดายอยากได้อีกอยากได้อีกโอ้ยแม่แดงอยากได้ครับ อยากได้อีก เก็บมาเยอะมาก โอ้โห ได้หน่วยโอ้ได้ลูกบัวอีก อะไร อะไร ให้ใคร ให้ใคร โอ้เอาลูกบัวไปกินอีกแม่แดงเนาะเดี๋ยวเอาบัวไปใส่กาไปกันนะครับ ทั้งลูกทั้งใบ ทั้งลูกทั้งใบ อุ้ย อะไรเนี่ย ตกแล้ว หัก การหัก หัวการหักก้านยาวก็มีก้านสั้นก็มี โอ้จักรเลตเอาเว้ยอ้าวแม่แดงลงไปอีกแล้วนะครับแม่แดงลงไปอีกแล้ว โอ้โห ไปครึ่งตัวแสดงว่าน้ำสระลึกเหมือนกันนะเนี่ย ไหนดิแม่อังตำหมอ โอ้ไปเก็บลูกบัวไปกินอีก วันหนึ่งวันหนึ่งจะกินได้กี่ดอกเนาะกี่ ผักเนาะ แล้วก็ดึบโอ้โหตุ๊บป่องตุ๊บป่อง <laughs> ปลาตุงลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง <laughs> โอ้กระดึบกระดึบไปอีกแล้วครับ โอ้โหได้ดอกบัวครับ ที่ได้เอาขี้ก็มาประจำไหม วันนี้ติดมองเออ ติดมองกี่ บางโพจ้ากี่ ย่องมังงาม เขาใจอาตั้ง จะไปไหนโอ้ยจะไปลึกหลายเดี๋ยวจมน้ำใครจะเอาทันเนอะติดลอดน้ำด้วย <laughs> เอาคนหายครับ แม่แดงหายแล้วแม่แดง โอ้โหได้แล้วได้ทั้งใบทั้งดอกทั้งใบ อือหือ สามลูกอ่ะสามฝักสี่ห้า ห้าฝักเลย โอ้โห เด็ดเอาเด็ดเอาอ๋อได้ไหมเอาได้ไหมโอ้ยจมโอ้จมโอ้จม จมน้ำยายแดงจมน้ำ <laughs> ยายแดงเก็บไปกินคนเดียวครับไม่เป็นไงมัน เอา วันนี้ก็ลอยเยอะ เป็นเอาไปเดิน โอ้โห เดี๋ยวเขาจะว่ามือให้พายแล้วเอาเท้าล่าน้ำอีก ต้อง โอ้โห มาแล้วมาแล้วออกมาแล้ว จมไปเกือบถึงคอครับจมน้ำเกือบถึงคอครับแม่แดงโอ้ย เห็นรอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง ไม่ใช่แล้วผ้าถุงลอย <laughs> แม่ปิงเฮ้ยก็ปิงเหรอแม่ปิงกันนะโอ้ยปิงเยอะเลย โอ้มาแล้วออกมาแล้ว อะไรงออกมาแล้วอ่ะพอแล้วพอแล้วกลับบ้าน ใครกินกับเจ้าเจ้ากินคนเดียวเจ้ากินหมดปอ ดอกบัว
อาจารย์เอาไปให้พระอาจารย์
โอ้เอาไปให้เขาอีกให้ใครเนาะ
พระอาจารย์
จานไหนอีก จานคุย โดนอีกแล้ว ไปคืนเอาถุงไปเก็บเลยไม่ได้ อ้าวคนหาย ไหนยายแดงอยู่ไหน ยายแดงหายโอ้ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว ไหน ออกมาแล้วครับออกมาแล้วแม่แดงออกมาแล้วครับ โอ้โห เย็นไหมครับแม่
เย็น
เย็นไหม ลึกไหม โอ้ไหนปิงปิงโอ้ปิงกัดขา ตาข้างหลังขา ปิงเยอะนะ ไหนสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงเก็บบัว
เป็นอะไร
ลงเก็บบัวเป็นยังไงบ้าง
ไป
มองกล้องดีครับคุณแม
ไปดีจ้้านี่เดี๋ยวเก็บโอ้เก็บดีๆ
มองกล้องสิครับ
ใส่ดีๆเดี๋ยวมันจะตก
โอ้ใส่ถุงอ่ะถุงใส่
จับดีๆก่อน
โอ้ยได้เยอะมากเลยครับได้ทั้งบัวทั้งกล้วยโอ้โห ได้เยอะมากเลย แล้วรีบไปดูทาง
แล้ว
แม่ไม่รู้หรอไม่โดน
มาแกะมาแกะ แกะมา
ตะกี้
โอ้ จะเอายังไง
ไปดูแม่โอ้โหเขาทำอะไร
ครบ
พาแม่มาทีไรเสีย
นะดูนับครบครบไหม
ต้องได้แวะทุกที ฮะ
นับไหมยังครบเลย
อะไร
ต้องนับดูก่อน
กี่ดอก
เดี๋ยว9 ดอกสองที่3 ดอกสองที่
เป็น25 ดอกเลย24 ดอก24เอานับดิ กี่ดอกแล้ว4แล้ว5 6 7 8 9 10ครบดอก11ขาด3ขาด3ขาด3โอ้เยอะแท้เจ้าที่เจ้าทางคุณแม่นี่เยอะมากๆเลย ลงไปอีกเหรอ
เอาอีกมาจำ
โอ้ย ตายตายตาย
ไปครบเนาะจะต้องไหว้ครบที่มาสายที่
นึกว่าจะเอาแค่3 ดอก9 ดอก
เอาไปดูกัน
เดี๋ยวจมน้ำแน่แม่แดง แม่แดงจมน้ำเลยแม่แดงนี่ เดี๋ยวดูแม่แดง จะเป่าผลไม้ให้เป่าอันนี้ครับ เอาดอกบัวจะเอาดอกบัวครับ โอ้โห เก็บมาเลย4-5 ดอก ก็ไปวะนู่นฝั่งนู่นนู่นมุมนู่น ทางนี้หมดเริ่มหมดแล้วไปไม่ได้อะทางนู่น นู่นไปอยู่มุมนู่นนะครับ แม่แดงกำลังจะเดินไปนะครับ เดินไปแล้ว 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 แม่แดงเดินไปแล้วครับ ไปอยู่มุมนู่น บัวเยอะครับ เดินไปแล้ว แม่แดงเดินไปแล้ว เกิดจะเป็นยังไงบ้างเนาะ โอ้ กว่าจะเดินถึง โอ้โห เกเป็นไร เกเป็นไรเนาะ ตอนนี้เนาะ ซูมไม่ได้ครับ เพราะว่าใช้ระบบกันสั่นก็เลยซูมไม่ได้ครับ ได้เอาไม้กันสั่นมา นู่นไกลๆเนาะ บัวเยอะนะครับ บัวเต็มสระเลยครับ สระน้ำ สระกลางหมู่บ้าน โอ้ สระประจำหมู่บ้านจินดาครับ สระประจำหมู่บ้านจินดา ดอกบัวสีขาวครับ ไปแล้ว แม่แดงลงไปแล้ว แม่แดงลงไปแล้ว โอ้โห จะได้ดอกบัวมากี่ดอกเนาะ คือว่าสระนี้ไม่มีปลิงหรอกครับ ผมก็พูดไปงั้นแหละครับ ไม่มีปลิงไม่มีอะไรหรอกครับ พูดไปให้ แม่กลัว แม่ไม่กลัวอะไรเลย จักแล้ว แม่แดงไม่กลัวเลย โอ้ ได้แล้วสองดอกแล้วครับ ได้สองดอกแล้ว แม่แดงนี่ อยู่ริมข้างฝั่ง ข้างฝั่งทางเลย รถผ่านไปผ่านมา อือหือ ไม่พอครับ ห้าดอกไม่พอ เก็บเผื่ออีก แม่แดง โอ้โห ลงตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่องอีก มองไม่เห็นคนแล้วครับ คนหายครับ คนหาย เมื่อกี้คนหายแล้วเด้อ ยังไงก็ขอขอบคุณพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม และก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ